โทรศัพท์จากบ้านครับคุณนนท์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมก็คือว่ามีปัญหากับภรรยาครับผมคือตอนนี้เขาได้ขนของไปอยู่กับแม่เขาแล้วอะครับเพิ่งมีปัญหาเมื่อประมาณตอนต้นเดือนวาครับผมก็คือแซวแม่เขาหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าแม่เขาก็ปกติก็ คือไม่ค่อยชอบตัวผมเท่าไหร่อะไรผมก็เลยไปแซวเขาเล่นๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ พูดแบบตัดพ้อเสร็จปุ๊บก็พูดไปพูดมาเขาก็กลายเป็นอยู่ดีๆมาบอกเลิกผมอะไรเงี้ยแม่เขาก็คือไม่ชอบผมมาตั้งแต่แรกก็แหละแต่คือว่าแต่พวกผมก็ไม่เคยแบบไปยุ่งอะไรนะครับก็คือว่าผมก็อยู่ส่วนของผมอะไรเงี้ย
คุณนนท์ทราบไหมครับว่าคุณแม่ยายที่ไม่ชอบเรานี่เพราะอะไรครับ
คือแม่ยายผมแบบเขาจะชอบแบบ อยากจริงๆเขาอยากให้ลูกสาวเขาว่าแต่งงานกับคนรวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนอื่นนะคะคงต้องยอมรับก่อนว่าแฟนคุณนนท์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของความโกรธ แต่ว่าความโกรธเนี่ยถูกกระพือโดยแม่ยายหรือเปล่า ถูกกระพือด้วยเหตุผลอื่นๆหรือเปล่า อันนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ต้องมองต่อไป ไม่แน่ใจว่าภรรยาของคุณนนท์เนี่ยยังสามารถรับรู้คุณนนท์ยังได้บอกกล่าวไหมคะว่า 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณนนท์ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจเลย ก็ยังมีความคาดหวัง
ก็บอกครับ
ที่จะมีลูกมีครอบครัวที่ยั่งยืนต่อไปเรื่อยๆได้ย้ำเขาในจุดนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมผมรักเขาแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่เขาแบบไม่เข้าใจมุมมองของผมบางทีผมห่วงอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ค่ะ
เขาก็จะ
ค่ะ
คือเหตุเขาก็บอกว่า ผมชอบพูดแรงๆหมายถึงว่าบางทีพอที่เขากลับบ้านเด็กเงี้ยด้วยความที่มันหลายๆครั้งเข้าอะครับผมก็แบบ
ค่ะ
แบบก็มีความโมโหแต่ก็ไม่เคยพูดหยาบคายนะครับแบบ
จริงๆแล้วประเด็นที่คุณนนท์พูดถึงนี่น่าสนใจเลยตรงที่ว่าเขาไม่เข้าใจมุมมองของคุณนนท์มองว่าถ้าหากคุณนนท์สามารถแสดงความขอบคุณเขาดีจังเลยที่บอกให้รู้ เรารู้สึกแย่กับการที่เขาต้องทนกับเราตั้ง 2-3 ปี โดยที่เราพูดจาแรงๆกับเขา เรารู้สึกแย่กับการที่เราเหมือนไปบังคับเขาทั้งที่ทั้งหมดนี้มันมาจากความรัก ถามก็ได้นี่คะว่าอยากให้คุณนนท์พูดจาแบบไหนเปลี่ยนอย่างไร ใหม่ๆช่วงเวลาที่คนกำลังโกรธเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็อาจจะเหมือนกับขอเวลาตั้งหลักซะบ้าง ขอไม่เจอกันสักพักหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณนนท์เนี่ยยังพยายามติดตามอยู่เสมอ
ครับ
โทรไปหาอยู่เรื่อยๆ หรือพยายามที่จะขอพบอยู่
เรียกว่ายังตั้งใจกับชีวิตแต่งงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะ
คือ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ค่ะว่าผู้ชายคนนี้นะรักเราจริงต้องการจะปกป้องเราจริง ใช้กาลเวลาตรงนี้ค่ะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ปรับปรุงตัวเองด้วย หมอเชื่อว่าการที่คุณแม่เขาอยากให้ลูกสาวเขาแต่งงานกับคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัดสินด้วยปัจจัยของความรวยอย่างเดียว แน่นอนคุณแม่อยากจะให้ลูกมีความสุข ความรวยอาจจะเป็นส่วนการให้มีความสุขได้ ถ้าคุณนนท์ให้ความรวยไม่ได้มากมาย คุณอาจจะให้ความจริงใจ อาจจะให้ความสุภาพ อาจจะให้อีกหลายๆอย่างที่เราสร้างเป็นตัวเองได้ แล้วความรวยนี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าเราทำได้
ยังไงตอนนี้ผมไม่มีโอกาสได้เจอเลยแล้วก็พอแบบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็โทรมาทีหนึ่งจะนัดให้ผมไปหย่าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในเมื่อคุณนนท์ยังไม่พร้อมที่จะหย่า ยังต้องการจะปรับความเข้าใจ คุณนนท์ก็สามารถยืนยันความตั้งใจดีๆนี้ได้ แต่การยืนยันความตั้งใจดีๆนี้เนี่ย ถ้าเราทำไปพร้อมกับความโกรธ พร้อมกับความน้อยใจตัดพ้ออยู่เสมอๆเนี่ย การพูดคุยกันจะไม่รู้เรื่องจะไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้ดี บอกกับตัวเองว่าถ้าแต่ละครั้งที่เขานัดเราจะไปหย่าอะไรก็แล้วแต่คงต้องขอเวลาคุยกันก่อนและขณะที่คุยนั้นเนี่ยคุมสติให้ดีบอกกล่าวให้เขารู้ค่ะว่าเรามีความตั้งใจยังไงบ้างเราอยากจะปรับตัวเองอย่างไรบ้าง
แม่เขาแบบจะไม่จีบจะให้แบบไปหย่า
เขาอยากให้เราเปลี่ยนแปลงตรงไหนขอเวลาสักระยะหนึ่งสำหรับการเปลี่ยนแปลงและการพิสูจน์ตัวเองตรงนี้ ถ้าคนเคยรักกันมาก่อนหมอเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ถึงกับว่าไม่มีโอกาสซะทีเดียว นะคะเชื่อหมอเถอะค่ะว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยจะแก้ไขทุกๆเรื่องได้
ครับผม
รักคืออะไร รักคืออะไร